จริงๆสิ่งที่เรามองว่าเครียดหรือว่าหนักเนี่ยจริงๆเราก็ไปเหมือนไปสมมุติแล้วก็ไปยึดติดไปคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ
นะ มุมหนึ่งง่ายๆก็คือ พิจารณาเรื่องความตาย นะ ว่าที่สุดแล้วเนี่ยคนเราก็แก่เจ็บตายไม่มีอะไร เรื่องทุกเรื่องในชีวิตเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเล็กหมดเลย นะดังนั้นถ้าเราพิจารณาความตายบ่อยๆว่าเราเนี่ย มี ความแก่มีความเจ็บมีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ความเจ็บความตายไปได้ นะ ก็ไม่มีเรื่องอะไรที่มันจะเครียดมันจะหนักหนาเราก็แก้ปัญหาใน เรื่องนั้นๆเนี่ย ตามเหตุตามปัจจัยค่อยเป็นค่อยไป แล้วเราก็สร้างเหตุสมความปรารถนาด้วยการที่ มีศรัทธาในพระพุทธเจ้า นะ รักษาศีลห้าให้ดีสั่งสมสุตตะในคำสอนของตถาคตนะพระศาสดาของเรานะ มีจาคะมีปัญญานะเราก็สร้างเหตุสมปรารถนา5ประการเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะ เรื่องที่มันไม่ดีไม่ดีเนี่ยมันก็จะค่อยๆผ่านไป นะ อีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถที่จะ แก้ได้ในทันทีก็คือ ตั้งจิตไว้ในกาย เวลาเราดึงจิตกลับมาอยู่ที่กายเนี่ยพระองค์บอก